เราไปถ่ายใหม่มันได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปเอาคลิปที่เราออกอากาศแล้วนะมันไม่ได้ น้องสีบานนะคะ love love นะคะ ยังไปถ่าย <laughs> ฝายกั้นน้ำวังอ่ะ จะต้องไปถ่ายใหม่ทุกครั้งนะคะถึงมันจะเป็น บริเวณเดิมแต่เราต้องไปถ่ายใหม่นะ เราไม่ได้เอาคลิปเดิมนะ ขอแค่มีลมสะอาดนะไม่เสียว ลืมมั่งเลยเอาคลิปซ้ำนะ ขอบพระคุณนะคะคลิปซ้ำ ขอตัวก่อนนะคะงานขาวดำค่ะนะคะค่ะคุณบุญเพลง Channel ค่ะค่ะค่ะนะคะ น้องหนุ่ยก็ Love Cat นะน้องสีบานก็พี่ระวีเจ้า น้องยง Happy Eat ก็พี่นุ้ยนะ น้องนุ้ยก็พี่สี love love น้องแมวนอนกินก็พี่สีบานค่ะนะ น้องสีบานก็คุณนุ้ย love love นะ ขอแค่มีลมสะอาดคือแม่เสี่ยวพวงแก้วนะคะ จะได้ทำช่องนี้ใหม่หมดใช่ไหมแต่ที่จริงถ้าเรามีช่องนั้นอยู่แล้ว ที่จริงทำช่องเดียวดีนะ ทำหลายช่องมันเหนื่อยแล้วมันกระจายด้วย เพราะว่าสมมุติว่า วันนี้เอาช่องละวีไปหาเพื่อน10 คนใช่ไหม เราก็ได้มา10 คน คือเรามันได้เท่านั้นเนี่ยช่องเหนืออีก10 คนเราก็ได้มา10 คน แต่ถ้าเราทำช่องเดียวช่องละวีไปหาเพื่อน20 คนเขาก็มาทีเดียว20 คนนะมันไม่หายไปไหนนะ ที่จริงทำช่องเดียวก็ดีนะ เหมือนน้องสีบานว่านั่นแหละเพิ่งมารู้ตอนนี้นะคะ เพิ่งมารู้ตอนนี้ว่า ทำช่องเดียวดีกว่า ไม่มันอยู่ในโครงการอบรมแต่ไลฟ์สด อีกช่องหนึ่งเอาคลิปมาลงอีกช่องหนึ่งมันไม่ได้ เนื้อหาเดียวกัน โดนปิดกั้นเอาตัว S คืนนะคะอ๋อนะคะ สีบันก็หัวเราะนะน้องนุ้ยก็ จู้นะ นี่ขอแค่มีลมสะอาดนะคะช่องนี้นะคะแม่เสี่ยวจะ ไลฟ์ใหม่อีกนะคะ ไลฟ์ก็แบบ ถ้าเรากลัวเหนื่อยก็ตั้งแบบนี้นะตั้งแบบนี้ไม่ต้องคุยก็ได้นะคะ น้องอาจูขอบคุณจ้านะคะ เรียกว่าพี่สาวอาจูน่ารักสวัสดีนุ้ยครับนะคะอ๋อเป็น FC อาจูนะคะ น้องแมวนอนกินนะคะ น้องเลิฟแคทสีบานนะคะน้องนุ้ยนะคะ ขอบคุณนะคะนะใครอยากได้ไปเจอะไรก็บอกหนังแต่ละเรื่องเขาจะมีรหัสของเขาค่ะใช่ใช่ ถึงเราจะถ่ายที่เดิมแต่เราถ่ายใหม่เนาะ เราถ่ายใหม่ทุกครั้งนะ ถ้าเราไม่ถ่ายที่เดิมก็ว่าเรา คือเหมือนกับมัน ไม่ใช่แนวเดิมไง เราก็จำเป็นต้องถ่ายที่เดิมนะ น้องหยานะคะขอบคุณค่ะน้องหยานะคะ น้องนุ้ยก็น้องหยาค่ะ นะคะ น้องหยาก็พี่นุ้ยจ๋านะคะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ โอ้กลานท่านผู้ชมนะ ก็มีลมบนมานิดๆหน่อยๆเนาะ มาเดี๋ยวเขาเห็นคอนเทนต์ไม่ได้ดูเนาะ ก็เราก็มันเหนื่อยนะคะไม่รู้จะทำอะไรนะ ทำอย่างเงี้ยนะช่างมันนะ ทำไปอย่างเงี้ยแหละนะคะ ที่เขาสามารถว่าเราเอาซ้ำมาทำก็คือรหัสเลขเดิมเราขึ้นให้ AI เห็นค่ะใช่ใช่ AI เขาจับได้เนาะมันเป็น AI เนาะเขาจับได้นะ เราจะต้อง น้องดาสวัสดีจ้าน้องดา เราจะต้องถ่ายใหม่ทุกครั้งอะ พอเราทำไปแล้วลบทันที ลบทิ้ง ขอบพระคุณอู้ได้20 นาทีแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ นะ ขอบพระคุณมาก